สวัสดีครับ ผมแอดมินครูบอยจากเพจไปเที่ยวกัน Gothaitogether นานๆ เราจะมารีวิวกันทีเนื่องจากติดโควิด เพราะฉะนั้นช่วงนี้ เปิดประเทศเรียบร้อยแล้ว วันนี้ครูบอยพามาชิมกาแฟและอาหารเอ้ยขนมอร่อยๆ ที่ Vanilla Cafe นะครับ ตั้งอยู่ที่ เมืองทองธานีคอนโด P สาม นี่เดี๋ยวใส่ที่อยู่ไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาชิมอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เมนูเด็ดที่นี่นะครับ ชื่อว่า Croffle เป็นการรวมส่วนผสมของ วัฟเฟิล และครัวซองนะครับเขาว่ากรอบมากๆเลย แล้วก็หอมอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย มาแล้วครับนี่ เมนู Croffle ดูหน้าตาคล้ายๆวัฟเฟิลเป็นส่วนผสมระหว่างวัฟเฟิลกับครัวซอง เห็นเจ้าของร้านบอกว่ากรอบมากๆ เดี๋ยวแอดมินจะครูบอยจะชิมให้ดูนี่ โอเคเดี๋ยวเราลอง นี่ชอบมากเลยเนี่ย ครีม หอมๆกรอบมากเลยครับ นี่มันเป็นแบบนี้อุ้ยโทษนี่นี่เป็นแบบนี้ อืมกรอบหอมด้วยอืม อ๋อเราต้องกินกับทานกับนี่ อืม อร่อยจริงๆไม่หวานมากสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมากๆก็แนะนำอันนี้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าคุณเคยกินวัฟเฟิลเนี่ยมันก็จะนิ่มๆหน่อยใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะกรอบนะแล้วก็เคี้ยวอร่อยนะครับ แนะนำเลยถ้าเกิดใครมาร้านนี้ Vanilla Cafe ก็ ต้องสั่งนะครับเมนู Croffle เมนูที่สองอันนี้ ชิมไปเลย กาแฟน้ำส้มนะครับ เป็นยังไงกาแฟน้ำส้มนี่เขาใช้เขาใช้น้ำส้มนะที่มีเนื้อเยอะๆนะครับแล้วก็ใส่น้ำส้มค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใส่ top ด้วยกาแฟสองช็อตนะ เน้นความเจ้าของร้านบอกว่าเน้นความสดชื่นเดี๋ยวแอดมินคุณบอยจะลองชิมให้ดูเหมือนเดิม อุ้ย นะ ก่อนดื่มก็ต้องคนก่อนนะแอดมินอยากอยากชิมน้ำส้มสักหน่อย ว่ามีเนื้อส้มจริงไหมมีเนื้อส้มจริงด้วยนี่ แล้วเราคน อร่อยดีนะถ้าใครเน้นไม่อยากไม่อยาก ดื่มกาแฟที่หวานเกินไปก็แนะนำอันนี้เลยนะครับไม่หวานจนเกินไปก็มีรสส้ม เวลาดูดเข้าไปดื่มเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกเหมือนเราดื่มน้ำส้มแล้วก็มีความขมของกาแฟทำให้มันมันมันผสมผสานดีนะครับโอเคนะครับ นี่เรียกว่าเมนูน้ำส้มถ้ามานี่ก็อย่าลืมสั่งนะจ๊ะ สำหรับเมนูที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือสตรอเบอรี่โมฮิโต้มิ้นท์นี่ เป็นน้ำสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็เราจะเทอันนี้ไปเลย dry ginger นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดู อืม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ สดชื่นแน่นอนนะครับสตรอเบอรี่โมฮิโต้มิ้นท์นี่ ที่ เป็นไงบ้างครับ ชมคลิปวิดีโอไปแล้ว ได้ชิม Croffle ไปแล้วได้ชิมกาแฟอร่อยๆอย่างคาปูชิโน่ไปแล้วนะครับถ้าใครอยากทานกาแฟอร่อยอาหารอร่อยแล้วก็ขนมอร่อยๆก็มาที่นี่เลยเมืองทองธานีคอนโด พี สาม ร้าน Vanilla Cafe นะครับไม่ยากอยู่ใกล้ๆคอสโมพลาซ่านะครับผมทริปหน้าจะเป็นไรคอยติดตามนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามใน Facebook Page GoThaitogether ไปเที่ยวกันและ YouTube อย่าลืม Subscribe ให้ GoThaitogether ด้วยนะครับขอบคุณครับ